แก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์ใครรู้บ้างสูตรโมเลกุลเป็นแบบไหนมีคนมาอย่างรวดเร็ว CO เก่งมาก CO คือแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์ค่ะ ตัวนี้คือ CO ถ้า CO2 คือคาร์บอนไดออกไซด์โอเคไหมคาร์บอนมอนอกไซด์คือ CO ตัวนี้อันตรายมากเป็นเพราะว่ามันชอบจับกับ ฮีโมโกลบินในเลือดก็คือจับกับเลือดนั่นแหละเอาง่ายๆว่าถ้าเราหายใจควรวาดรูปน่าเกลียดอีกแล้วเนาะ <laughs> ถ้าสมมติว่าอันนี้คนหนึ่งคนหายใจเอาง่ายๆนะหายใจเอาคาร์บอนมอนอกไซด์และออกซิเจนไปด้วยกันหายใจเอาแก๊ส2ตัวเนี้ยเข้าไปพร้อมกันสมมุติอันนี้สมมุติ ถ้าหายใจเข้าไปพร้อมกันร่างกายเราเลือดเรานี่แหละมันจะจับตัวนี้ก่อนค่ะแสดงว่ามันจะทำให้เรา ขาดออกซิเจนหน้ามืดเป็นลมเยอะไปก็ตายเลยอันนี้คือสิ่งที่อันตรายคราวนี้คาร์บอนมอนอกไซด์มาจากไหนคาร์บอนมอนอกไซด์ CO เกิดจาก จดเลยการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์ค่ะการเผาไหม้ เชื้อเพลิง ไม่สมบูรณ์ การเผาไหม้เชื้อเพลิงไม่สมบูรณ์ ฉะนั้นเผาไหม้เชื้อเพลิงไม่สมบูรณ์เห็นไหมมีคนบอกว่าวาดสวยด้วย <laughs> อันนี้แซวใช่ไหม เผาไหม้เชื้อเพลิงไม่สมบูรณ์ การเผาไหม้เชื้อเพลิงแสดงว่ามันเกี่ยวข้องกับเชื้อเพลิงอยู่แล้วข้อนี้ง่ายเลยล้างถนนทุกวันไม่เกี่ยวดูดฝุ่นเกี่ยวกับฝุ่นเนาะ อันนี้ไม่ต้องใช้เชื้อเพลิงข้อที่3สามารถลดการใช้เชื้อเพลิงได้หน้ากากอนามัยเป็นการป้องกันตัวเอง เพิ่มเติมหน่อยหนึ่งคือเผาไหม้เชื้อเพลิงถ้าสมบูรณ์แล้วจะได้อะไร ใครรู้บ้างถ้าสมบูรณ์จะได้อะไร การเผาไหม้เชื้อเพลิงมีคนรู้ไหมว่าถ้าสมมุติว่ามันเผาไหม้สมบูรณ์จะได้ แก๊สอะไรออกมา เชื้อเพลิงของเรา เชื้อเพลิงนะเชื้อเพลิง เชื้อเพลิงก็คือมีธาตุอยู่2ชนิดก็คือมี C กับ H C กับ H นะตัว X กับ Y อันนี้ยังไม่ต้องกังวลนะแต่รอบกิฟกับรอบห้อง EP ค่อยกังวล อันนี้ onet ยังไม่ต้องกังวลแต่รู้ไว้คร่าวๆก่อนสำหรับสอบ onet เชื้อเพลิงคือ C กับ X C คือ C กับ Y C กับ H ค่ะ C คือคาร์บอน H คือไฮโดรเจนเพราะฉะนั้นสารตัวนี้เราเรียกว่าสารไฮโดรคาร์บอน ตามชื่อเลยค่ะเรียกง่ายๆเลยไฮโดรคาร์บอน ไฮโดรคาร์บอน โอ้เผาไหม้สมบูรณ์ได้คาร์บอนไดออกไซด์มีคนรู้ค่ะมี2ตัวคาร์บอนไดออกไซด์ถูกเก่งมากคาร์บอนไดออกไซด์ถูกควรถามอีกตัวว่าเผาไหม้สมบูรณ์เนี่ยมันได้2ตัวค่ะการเผาไหม้ทางเคมีคืออะไรการเผาไหม้ทางเคมีคือการทำปฏิกิริยากับออกซิเจน คือการทำปฏิกิริยากับออกซิเจน ได้ออกมา 2 ตัวคาร์บอนไดออกไซด์เก่งมากถูกคาร์บอนไดออกไซด์คือตัวที่ 1 อีกตัวคืออะไร อีกตัวคืออะไรรอคำตอบรอคำตอบ ข้อสุดท้ายแล้วไฮโดรเจนยังไม่ใช่ค่ะยังไม่ใช่ไฮโดรเจน อีกตัวหนึ่งคืออะไรเอ่ยนี่คือปฏิกิริยาการเผาไหม้เชื้อเพลิงที่สมบูรณ์ค่ะตัวนี้คือเผาไหม้สมบูรณ์ ยังไม่มีคำตอบที่ถูกต้องเลยอ่ะโอเคครูวันเฉลยให้คราวนี้ดูยังไงเวลาเป็นปฏิกิริยาเคมีจริงๆคือดูง่ายๆค่ะ C บวก O ได้ CO2 เหลืออีกคู่หนึ่ง C บวก O ไปแล้วอีกคู่หนึ่งคือ H บวก O ได้ อะไรเอ่ย H บวก O ก็ได้ H2O เพราะฉะนั้นถ้าเผาไหม้สมบูรณ์จะได้2ตัวนี้โอเคไหมเผาไหม้สมบูรณ์จะได้2ตัวนี้คือได้ คาร์บอนไดออกไซด์และน้ำค่ะ นี่คือเครื่องยนต์ที่แบบรถใหม่ๆเครื่องยนต์ฟิตๆเลยจะ ควันที่ออกมาจะมีแค่เขม่าคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็น้ำแต่ถ้ารถเก่ามากๆก็จะมีแก๊สตัวนี้เข้ามาด้วยซึ่งแก๊สตัวนี้จะอันตรายเนาะโอเคไหม